หากว่าใครกำลังคิดที่จะทำสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่ชอบ ให้คุณลองเช็คข้อนี้ก่อน 1. ให้คุณถามตัวเองว่าสิ่งนั้นที่เรากำลังจะทำนั้นมันสำคัญหรือเปล่า มันมีประโยชน์ มันสำคัญกับชีวิตเรายังไงบ้าง ถ้าเราไม่ทำเราจะเสียอะไรไป หรือถ้าเราไม่ทำชีวิตของเรานั้นจะไม่สามารถดำเนินไปบนโลกนี้ได้โดยดีหรือเปล่า ถ้าไม่ ก็ไม่ควรที่จะลงมือทำสิ่งนั้น 2. ถามตัวเองก่อนว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตเรายังไง มันช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไหม ถ้าเราทำแล้วมันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปไหมในชีวิตของเรา เราได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาหรือเปล่า สิ่งที่มันเป็นรูปธรรม หรือสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกแม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้สึกมีความสุข มันสามารถที่จะ ตอบโจทย์เราตรงนั้นได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ อย่าทำ ข้อ 3 ถ้าเราไม่ทำแล้วมีใครเดือดร้อนไหม อย่างเช่น ถ้าเราเกิดไม่ทำสิ่งนี้ มีคนหนึ่งจะต้องตาย แต่ต้องตายโดยการที่เราไม่ทำแล้วเขาตายนะ ไม่ใช่ว่าเขามาขู่ฆ่าตัวตายเองเพื่อที่จะให้เราไปทำ อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นมันคือเรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะฉะนั้น เราก็ให้ดูว่าถ้าเราจะไม่ทำบางอย่าง มันมีใครที่จะตายไหม มีใครที่เดือดร้อนไหม ถ้าไม่มี อย่าทำ 4. ถ้าคุณทำลงไปแล้ว คุณจะเสียใจหรือเปล่า เสียใจไหมที่คุณนั้นต้องไปทำสิ่งที่ไม่ชอบ เสียใจไหมที่คุณนั้นเสียเวลาไปทำในสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการในชีวิต เสียใจไหมที่คุณนั้นเสียเวลาในการเดินออกนอกเส้นทางชีวิต เดินห่างออกไปจากสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณรัก คุณอยากจะทำ แทนที่คุณจะเอาเวลามาทำในสิ่งที่คุณอยากทำ แล้วมันก็ยังเป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณ เพียงแค่คนอื่นไม่ชอบ แต่ว่าเขาไม่ได้เดือดร้อน แต่บางทีมันมีนะ ที่คุณคิดว่าเขาเดือดร้อน ความจริงแล้วคุณก็ต้องแยกให้ออกว่าเขาเดือดร้อนจริงๆ หรือว่าเขาทำตัวเขาเอง นั่นมันคือปัญหาของเขาถ้าเขาทำตัวเขาเอง แต่ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุข ไม่ได้ไปทำให้เขาบาดเจ็บ ไม่ได้ไปทำให้ใครตาย นั่นคือสิ่งที่เราควรจะทำ แต่สิ่งที่เราไม่ชอบแล้วเราจะทำ คุณก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่า ถ้าคุณทำลงไปแล้วคุณเสียใจไหมที่คุณจะต้องเอาเวลาชีวิตนั้นไปแลก เอาสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ นั่นก็คือเวลาชีวิตของคุณ เวลาที่คุณจะใช้สร้างสรรค์เนรมิตอะไรต่างๆนานาที่คุณอยากจะทำ เอาไปให้กับสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำ เพียงแต่ว่าคุณคิดว่าคุณต้องทำเพื่อใครบางคน หรือคุณคิดว่าคุณต้องทำเพราะว่ามันดูเป็นการดี มันดูเป็นการเสียสละ มันดูแล้วมันเป็นฮีโร่ ถ้าคุณคิดแบบนี้อย่าทำค่ะ เพราะมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อจิตใจคุณหรือว่าชีวิตของคุณ แล้วถ้าจิตใจและชีวิตของคุณมันไม่สามารถที่จะดีขึ้นมาได้ คุณไม่สามารถที่จะช่วยใครให้มีชีวิตดีตามคุณขึ้นมาได้เหมือนกัน ตีน่า สวัสดีค่ะ